แล้วก็ตอนนี้มีไอเดียสมัครรสชาติมาใหม่ไหมคะ
คือปีนี้ค่ะที่หนูทำใหม่ก็คือจะเป็นบ้าบินอบกรอบกับผักขมอบชีสตัวที่ตัวที่นี้เลย
อ๋อสองตัวนี้คือตัวใหม่
ใช่ค่ะซึ่งปกติเราจะเป็นเน้นบราวนี่อบกรอบแล้วก็เป็นหลายๆรสชาติอะค่ะแต่ว่าเราคิดว่าเราจะเอาวัตถุดิบไทยมาใช้แล้วก็รสชาติไทยให้มันชัดเจนมากขึ้นก็เลยผลิตเป็นบ้าบินอบกรอบขึ้นมาค่ะ
คือเริ่มต้นจากบราวนี่ถูกไหม
ใช่ค่ะหนูทำร้านกาแฟมาก่อนค่ะเมื่อก่อนบราวนี่ฮิตก็เลยมาพัฒนาจากบราวนี่สดเป็นบราวนี่กรอบแล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็
ยอดขายไปที่แล้วยอดเท่าไหร่นะคะ
สิบสองล้านค่ะ
ผ่านมาแล้วครึ่งปี
น่าจะไปที่สิบห้าแล้วค่ะ
สิบห้าล้านก็โตขึ้นมากกว่าปีที่แล้วแล้วเนาะสิบสองล้านนี่กำไรเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สองล้านเนาะค่ะปีนี้ตั้งคิดว่ากำไรประมาณเท่าไหร่คะ
หนูจะตั้งไว้สองเท่าค่ะประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าค่ะ
กำไรประมาณสี่ล้าน
ใช่ได้ค่ะเพราะว่าอย่างไปส่งออกเนี้ยค่ะก็อย่างราคาสี่สิบห้าใช่ไหมคะเราก็ เอฟ โอ บี อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ขายปลีกเท่าไหร่นะครับ
ขายปลีกสี่สิบห้าบาทค่ะสี่สิบห้ากรัมค่ะอย่างตัวบ้าบินอบกรอบกับผักขมอบชีสนะคะตัวใหม่เราขายปลีกสามสิบห้าค่ะ
มันดูเหมือนเราอยู่ได้โอเคนะเราต้องการ partner ไว้ทำอะไรนะครับ
ที่บอกว่าเงินทุนสี่ล้านใช่ไหมคะหนูอยากไปตลาดต่างประเทศแล้วก็ไปออกบูธแสดงสินค้าที่ประเทศที่เราต้องการเลยอะค่ะเราจะเอาโมเดลเนี้ยค่ะอย่างว่าธุรกิจ Coffee Chain อะแล้วเขาทาน snack คู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนำไปนำเสนอประเทศนั้นว่าเฮ้ยที่ประเทศเราอะอันเนี้ยมัน work มากเลยนะแล้วก็ยอดมันโตมันเป็นการจับคู่ที่แบบลงตัวมากๆเลยอะค่ะแต่ว่าณตอนนี้เรามี snack ไทยที่เป็น traditional Thai snack นะอยู่ไปลองไหมแบบเนี้ยค่ะหนูคิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดขายของเราได้ค่ะ
คือเท่าที่ฟังดูเนี่ยน้องก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเรื่องธุรกิจได้ค่อนข้างดีแล้วก็ขายได้แล้วด้วยซ้ำเนาะจริงๆแล้วต้องการ shark เนี่ยไปเพื่อที่จะต่อยอดมากกว่าเนาะ
คิดว่าน่าจะ ต้องทำอีกเยอะแต่ถ้าทำรสชาติใหม่ๆออกมาได้ใช่ไหมครับก็เผื่อหลังๆเราก็มีลงพวกร้านขนมร้านกาแฟอะไรเงี้ยก็ถ้าฟังจาก business model ที่ไป pairing เนี่ยก็อาจจะอาจจะพอช่วยได้ครับ แต่ด้วยราคาเสนอว่าถ้าสี่ล้านบาทเนี่ยก็ จะขอเยอะขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในแง่เปอร์เซ็นต์ต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าเวลาเข้าไปช่วยอ่ะคือคือ deal size แบบนี้ครับคิดว่าถ้าลงเนี่ยคงต้องช่วยเยอะหน่อยถ้าถ้าคุณเป็นนักลงทุนอ่ะยี่สิบกับยี่สิบห้าคือต่างกันเยอะอ่ะยี่สิบห้าก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะเวลาอยากจะไปร่วมกับใครขายอะไรใครอะครับก็เลยเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างอยากจะ keep ไว้อ่ะ คิดว่าได้ได้ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยคงช่วยได้เยอะกว่าไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ที่หายไปเพราะว่าต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยไม่เหลืออะไรให้ช่วยละ
สำหรับผมอะครับผมผมมองว่าด้วยต้นทุนมันยังสูงไปอะครับ ถ้าจะอยู่กับผมอะตรงนี้ต้องต่ำกว่าห้าบาทอะ แต่ถ้าทำได้อะปีหนึ่งร้อยล้านก็ผมว่าทำได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโครงสร้างต้นทุนไปสูงตรงจุดไหนอะครับถ้าจะไหวจริงๆก็สี่ล้าน ขอสามสิบห้าแล้วกัน